เคยสงสัยไหมว่าทำไมแมวถึงชอบมาคลอเคลีย ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อวานผมกลับบ้านมาเหนื่อยๆ เจ้าเหมียวที่บ้านก็วิ่งมาถูไถขาใหญ่เลย ผมก็อุ้มมันขึ้นมา หอมแก้มฟอดใหญ่ มันก็ทำท่าทางเคลิ้มๆ เพื่อนผมเห็นก็แซว อะไรวะ รักกันขนาดนั้นเลยนะ ผมก็ตอบไปว่า ก็มันน่ารักนี่หว่า แต่จริงๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น รู้ไหมว่าแมวจดจำกลิ่นของเราได้ตลอด งานวิจัยบอกว่าสมองแมวมีเซลล์รับกลิ่นที่ซับซ้อนมาก พวกมันใช้กลิ่นเพื่อระบุตัวตน สร้างความผูกพัน และรู้สึกปลอดภัย กลิ่นของเราคือบ้านของพวกมัน ลองสังเกตดูสิ เวลาเราไม่อยู่บ้านนานๆ พอกลับมาถึงแมวจะดมเราใหญ่เลย นั่นแหละมันกำลังเช็คอินว่ากลิ่นคุ้นเคยกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ ถ้าแมวจะชอบมานอนบนเสื้อผ้าเรา หรือคลอเคลียเราไม่ห่าง เพราะกลิ่นของเราทำให้พวกมันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยนั่นเอง สรุปง่ายๆ แมวจดจำกลิ่นเราได้ดีมากๆ และมันคือสัญลักษณ์ของความรักและความผูกพันที่พวกเขามีต่อเรานั่นเอง น่ารักใช่ไหมล่ะ น่ารักใช่ไหมล่ะ